อะไร
กระจกวิเศษเอ๋ยจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีของเขาน่ากินกว่าเต็กอีกดูดิ โอ้ ดูฉุกกล้วยนอนดิฉุกกล้วยมันนอนอย่างไงอ้า นิสัยไม่ดีเต็งก็ต้องไปเอาใหม่สิเต็งจะมากัดของคนอื่นได้ไง
เขาหยอกไง
เต็งอ้าปากแล้วเมื่อกี้มันโดนฟันแล้ว อ่าสั่งนี้
เราจะกินก่อนที่สุด ก็ไปล้างสิ